ไหนวะพี่
ปลาอะไรอ่ะ
มันก็ดี
เอาดี
เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวรอตกได้สักตัวสองตัวให้เขาทำให้ กินกันนี่พยาธิแดกไปเลยอะ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม JAME เอ็น ที แล้วก็ตี เอ็กซ์ สอง นะครับผมแล้วก็เดอะแกลงนะครับผม เอ็น ที ทุกท่านนะครับหลายๆคนขอมานะครับผมให้ผมไปตกปลานะครับผมก็วันนี้มาจัดให้เลยตกปลาในทะเลเลยคือพวกกูไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะเด็กๆขอมาคือผมรู้อยู่แล้วผมอ่านทุกเม้นต์นะครับผมใครที่เม้นต์นะเม้นต์กันมาเยอะๆนะครับผมเป็นคนชอบอ่านอันไหนดีผมอ่านอันไหนไม่ดีก็ตัดทิ้งไปนะครับผมวันนี้เรามาตกปลาทะเลกันเมื่อกี้ผมได้ไปหนึ่งตัวแล้วแต่ว่าไม่ได้เปิดคลิป
ไหนวะพี่
ปลาอะไรอ่ะ
มันก็ดี
เอาดีใช่พี่
ใช่ครับ
พูดไปเรื่อย ไม่กินได้ไหมพี่
กินได้ครับ
โอ้เขาท่าไปเขาท่า
กินดิบนะ
ใช่ครับผมกินซาซิมิเปล่าเขาบอก
ทำได้เหรอพี่กินครับกินครับเอาเลยครับ
จัดเลยครับ
เออซาซิมุซาซิมุ เอาเว้ยเจมันเอาเว้ย ปีนี้เจมันนากูบอกแล้ว
สุดท้ายก็ได้
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูปลากัน เยอะมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรือที่เรามานะครับผมชื่อเรือว่าบริการดีมากชื่อเรืออาโลน่านะครับผมที่ภูเก็ตนะครับผม
ฉลาดไปแล้วไอ้หลังอ่ะ
อันนี้ก็คือ
เฮ้
ยทำไมเสียงดังมาฝั่งนั้น
ไม่ไม่ผมคิดว่าปีนี้ไอ้หลังมันมันมันไม่หาแล้ว
เออ
แต่แต่มันได้อยู่เดี๋ยวปั้นหน่อยเดี๋ยวปรับกระแส
อันนี้เรามาเที่ยวกันที่เกาะไข่แมวนะ
ไข่แมวไหนเกาะไข่ไม่เ
เกาะไข่ ก็เห็นพี่ตีก็พูดเกาะไข่แมวนี่ก็เป็นปลาทะเลแต่เราเห็นฝูงปลาเลยนะแต่ว่ามันแล้วแต่ตัวที่ปลาเราจะกินนะเว้ย อันนี้ก็ให้พี่ตีโยกไปเมื่อกี้ผมตกได้มาแล้วตัวหนึ่ง
ไม่เชื่อ
เอ้า <laughs> นะครับผมถ้าได้ปลาแล้วผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ
ได้ปลาอะไรเมื่อกี้
ปลากระป๋อง
อุ้ยหน้าแดงยังวะพี่
เอาเมา
ขนจมูกแผลม
ใช่เหรอเออเก็บก่อนเก็บก่อนเฮ้ยฝรั่งฝรั่ง นะกล้องมาซูมได้แค่นี้วะ นี่ คือเกาะมันสวยมากเลยนี่
ก็ดำหาเสื้อหน่อย
ใคร
ช่วยช่วยดำหาเสื้อให้ผมหน่อยจ้ะ
<laughs> เออผมเดี๋ยวผมเขาก็ยืนจะอันนี้ก็เป็นการตกปลาไหนจานขอดูเหยื่อหน่อย เราไม่ได้เอาเอาเอาเบ็ดตัวร้ายเรามาเว้ยเราไม่ได้เอาเบ็ดตัวร้ายเรามาก็เป็นเบ็ดของพี่เขา อันนี้ก็เป็นเขาเรียกลอกอะไรวะผมก็ลืมวิชาไปหมดแล้วนี่มันคล้ายๆเบ็ดลาวบ้านเราเว้ยพามาหาเพื่อนสักหน่อยแวะมาหาหน่อยสวัสดีครับไอ้นม
ครับผม
ไอ้นี่เปลี่ยนชื่อแล้วชื่อคำผาน
ชื่อคำผาน
เออผมผมชื่อบุญเรือง
ครับผม
อืม
อ่า
ให้ผมพาคุณมาตกปลาชิวๆชอบไหม
ชอบก็ชอบดี
เออเรือที่ผมเช่าให้เนี่ยชอบเปล่า
ใช่เหรอครับที่แรกคุณจะไม่มานี่ ที่แรกคุณจะไม่มาใช่เหรอครับผมมีตังค์เลยสองพันห้า
โอ้โหพูดให้เขารู้ว่าเราได้ปลาสักตัวสองตัวเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะครับผมไปเราตัดไปอีกตอนหนึ่ง ครับอันนี้ก็คือปลาที่ผมตกได้นะครับผมมันก็คือเทคเดียวกันที่มันเพิ่งผัดมาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับผม
นะครับผมนี่อันนี้คือปลาที่ผมตกได้ แล้วดมดมดมกลิ่น เออคือคือดีนะ
ลองกินดูดีกว่า จิ้มเยอะๆมัน
ไม่เอา เออมันใช้ได้นะของสดเนาะ กินจากทะเล แต่เดี๋ยวรอตกได้สักตัวสองตัวนะเขาทำให้ กินกันนี่พยาธิแดกไปเลยอะ
ไม่มีพยาธิ
พยาธิ อืมไม่มีหรอกของทะเลเนาะ เนื้อมันกรุบกรอบดี ไปเราไปตกกันต่อ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ตกมาเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงละปลามันเริ่มเข้าฝั่งไปให้พวกนักท่องเที่ยวนั่ง <laughs> ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษอ่าเราก็จะย้ายไปอีกหนึ่งที่นะครับผมมันก็คือทางกลับเราแหละนะ
ปากโคตรดีเลย
<laughs> ขอโทษครับขอโทษทุกคนเด้อฝรั่งฝรั่งเด้อ ไป
โอเคครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีช่องทางดีๆในการหาเงินได้ง่ายๆมาแนะนำนะครับผมและผมขอ spoil ก่อนเลยนะครับผมว่าใครเล่นได้นะครับผมแจกหนักแจกจริงแจกรัวๆเลยนะครับผมและระบบของเขาเนี่ยยังเล่นได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผมเพียงแค่ทุกคน add ไปที่ แอทเจ็ดแปดเก้า เอฟ ยู เอ็น จี นะครับผมและใครที่บอกมาจากช่องผมนะครับรับไปเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสนใจนะครับผมก็ add ไปที่ แอทเจ็ดแปดเก้า เอฟ ยู เอ็น จี นะครับผมย้ำอีกที แอทเจ็ดแปดเก้า เอฟ ยู เอ็น จี นะครับผมเล่นง่ายแจกหนักแจกชัวร์แน่นอนนะครับไป
โอเคครับทุกคนหลังจากที่นั่งเรือกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงได้เนาะ นั่งผ่านเกาะนั้นมาจำได้ไหม ที่ผมอินเสิร์ตดูผ่านเกาะอันนั้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงได้นะครับผมก็มาถึงเกาะอะไรไม่รู้ เขาเป็นว่าเขาเรียกว่าทะเลแหวกหรือว่าทะเลอะไรไม่แน่ใจครับผมทุกคนก็เริ่มจะอิดโรยครับหลับไหลกันเป็นคนๆไป โอ้เหลือผู้อยู่รอดก็คือพ่อหนุ่มชุดฟ้าหนึ่งคนนะครับผม
รอดนะครับ
ไม่รู้ว่าเราจะได้ตกปลากันอีกหรือเปล่านะครับ นี่พี่ชายเขากำลัง ทำแดกไบค์ นี่
จรวดทั้งแรก
จรวดทางเดียว มุ่งหน้าไปที่เกาะกัน เขาเรียกว่าทะเลทะเลแหวกเหรอ ไม่รู้ว่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่ว่าเมื่อกี้ผมเจอแมงกะพรุนด้วย แต่ผมไม่ได้ดู เออมีแมงกะพรุนนะ
นี่ครับ
การสตาร์ทแดกไบค์ ปึ้ง เอาแล้ว เครื่องนี้เป็นเครื่อง วี แปด
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ติดแล้ว นี่เสียงแบบเงียบ ต้องไล่ต้องไล่น้ำมันออก งานไล่น้ำมันของเขานะครับ เหมือนรถเราเลย
เออมันเป็นบิดแล้วนี่หว่า
ใช่ มันไม่พอนะครับ ทำให้ น้ำ เยอะมากเกินไป ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง ไม่รู้ว่าเราจะได้ตกปลาหรือเปล่านะครับ อืม อันนี้คืออะไรเนี่ย มีสาวด้วย <laughs> มีมนมีมน นี่นี่นี่คลังแสงพี่ชายว่าเต็มเรือเห็นไหม หลังคาเห็นไหม เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ เต็มเลย แล้วน่าก็น่าจะเป็น ที่ที่เรามานะครับ อืมนู่น ที่สวยมากเลยผมชอบมากเลยมันสวยนะเว้ยแต่ว่าการเดินทางการนั่งเรือมันนานไปหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทก็อาจจะแป๊บเดียว นะครับ ผมเรียกเกาะอะไรเนี่ย มีสองอันสามอันเลย นู่นรับหูรับตา
ชื่อ อันนี้เรียกว่าเกาะ เกาะ
เนี่ยเกาะขึ้น นี่ แต่ร่มลงตกครับ เป็นลาวาเรือของวันพีซ ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ หลับไหล หลับกันหมดเลย ชิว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 
หลังเลยดี